สวัสดีครับ
เราจะกรี๊ดจนกว่าเขาจะเดินมาถึงด้านหน้าเวทีโอ้โหคุณมาไฟช็อตดิฉันเลยอ่ะคุณเป็นคู่ที่ช็อตได้เก่งมาก
สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกที
เย้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราจะกรี๊ดจนกว่าเขาจะเดินขึ้นมากลางเวทีพี่จะให้เสียงเพลงประกอบด้วยแทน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 อ๋อผิด
เฮ้ย
โอ้โห
อุ้ยอะไรเนี่ย
อุ๊ยเป็นเกมของเราที่เดี๋ยวเราจะให้คุณเล่น
อ๋อโอเค
แต่ยังไม่เล่นตอนนี้
แต่ยังไม่ใช่ตอน
เดี๋ยว
ยังไม่ใช่ตอน
นี้
รอจบก่อน
นี้
ยังไม่ใช่ตอนนี้ถามน้องหมูยอก่อนเป็นยังไงบ้างตัวจริงเสียงจริงวันนี้หล่อไหมจ๊ะ
ครับ
หล่อมากดีใจที่ได้เจอไหม คุณสองคนละคะทักทายแฟนคลับนิดนึง
ดีใจ สวัสดีครับ เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นงานเช้าที่สุดในปีป่ะ
หมายถึงคุณตื่นเช้าที่สุดแล้ว
เคยมีเช้ากว่านี้ป่ะ
มีมีเช้ากว่านี้อันนี้คือ
หรอ
ก็มา10 โมงอยู่นะ
แล้วปกติเวลาตื่นเช้าใครโทรปลุกใคร
เออไม่ค่อยชิน
ผมว่าต่างคนต่างเอาตัวรอดแหละ เพราะว่าจะเช้าเราก็ต้องมาฝ่ารถติดอะไรเงี้ยก็คงจะ
อ๋อ
ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครช่วยใครเพราะว่าตัวเองยังเอาไม่รอดเลยฮะ
ต่าง ก็เราค่อยมาเจอกันที่นี่เซอร์ไพรส์อีกทีหนึ่ง
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างคะทั้งสองคนที่แบบได้มาเจอกับน้องหมูยอวันนี้แบบเต็มโรงภาพยนตร์เลยนะ
โอ้ยดีใจทุกครั้งเหมือนปิดโรงเหมามาดูอะไรเงี้ยเนาะ
เออเป็นโรงเหมามาดูด้วยกันใช่ไหม
เออแล้วก็เป็นหนังที่ผมอยากดูมากๆนะตอนงานกาล่าไม่ได้ดูมารอดูพร้อมทุกคนวันนี้แหละ
เออ อุ๊ยน่ารักปรบมือให้เขาหน่อยได้ไหม
ใช่ Predator
ก็คืออยากมาตื่นเต้นพร้อมกัน
ใช่ครับ
ปกติคุณมาดูหนังกันบ่อยไหม
ผมบ่อยนะ
หมายถึงคุณสองคนมาดูด้วยกันบ่อยไหม
โอ้โห
อีรอบที่แล้วก็มากับเราใช่ไหม
มาครับมาครับ
แล้วมีรอบหนึ่งที่คุณมาคนเดียวใช่ไหม
ใช่
ใช่
ที่คุณสร้างมีมไว้
ผมทำอะไรไป
<laughs> มีใครมารอบหญิงคนเดียวไหมคุณจำท่าโบกมอไซค์เขาได้ไหมเขาทำนิ้วยังไง
อ๋อเรียกวินเรียกวินพี่วิน
เขาบอกว่า
ผมว่าเป็นท่าที่ทุกคนทำอยู่
เวลาที่วอแบบโทรให้เขารีบไปอ่ะเขาจะไม่ขับรถไป เขาจะแบบเรียกวินเขาเลยมีท่าคุณเคยเห็นไหมท่าเรียกวินของเขา
ไม่เคยครับคือยังไงครับ
ขออีกทีได้ไหมแบบสมมติวินจะมา
เป็นท่าคลาสสิกวัดเลยว่าคุณเป็นคนไทยหรือเปล่า
อ่า
สมมติเดินไปเจอ ซุ้มพี่วินเราก็
อันนี้คือไอรอนแมนวิธีเดียว
ใช่เขาทำแบบนี้กันหมดแล้ว
ที่ อย่างนี้ครับ
คนไทยเรามาก่อนการนะคุณไม่ทำเหรอ
หืม
เวลาคุณเรียกวินมอเตอร์ไซค์คุณทำไงทำไป
พี่
สมมติเขาอยู่ไกลๆไปอยู่ตรงนู้น อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะถ้าเกิดเขาอยู่ข้างข้างคนขายลูกชิ้นก็คือคุณได้ลูกชิ้นไม้หนึ่งแล้วนะ มันต้องเรียกพี่พี่วินไปอย่างนี้ก่อน ถ้าเกิดคุณอย่างเงี้ยอ่ะ
ใช่
อยู่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวก็คือชามหนึ่งคุณก็ได้ไปเลย
ใช่
ไม่มันอยู่ที่การสบตาด้วยแล้วสบตาแล้วก็พยักหน้าไง อะไรอย่างงี้โอ้โหอะไรวะ
อ่ะแล้วไปไหน
แล้วเขาก็จะค่อยขับมาแล้วแบบน้องไปไหนอะไรอย่างงี้
แล้วทำไมคุณไม่ถามไปเลยให้มันจบ
อ่า
เผื่อมันอยู่ไกลไงมันที่อยู่นู่นมันแบบพี่มันก็ไม่ใช่ เขาทำกันหมดอะใครเป็นใครทำบ้างครับ
มีไหมเอ้ยเขาทำจริง
เขาทำกันหมด
พี่วอลมีท่าไหมเวลาเรียกวินหรือแค่เรียกให้หญิงไปรับก็ได้ไปแล้ว
ถ้าเรียกผมไปรับไม่ได้ไปครับ
<laughs> คุณก็ช็อตเกิน
คือบ้านคนละฟากของจริง
อ่า
คือเหมือนกรุงเทพเดินทางไปหัวหินนะ
อ่า
ระยะทางบ้าน
แต่ก็ไม่ไกลเกินใจ
เออ
<laughs> อ่ะวันนี้นอกจากแบบได้ความสุขที่ได้มาดูกับน้องหมูยอแล้วมีปกติอ่ะคนที่เขามาดูหนังรอบนี้อ่ะเขาจะมีท่าของเขาที่เชิญด้อมด้อมของเขาไปดูหนังอย่างเช่นรอบที่แล้วของยินเขาไปดูหนังกัน <laughs> คุณทำท่านี้ไหมยังจำได้รอบที่แล้วใช่ไหม
ประมาณนั้นประมาณนั้น
รอบนี้คุณ มีการ develop พัฒนาขึ้นมาว่าท่าของคุณจะเป็นแบบไหน เพราะเดี๋ยวเราจะให้คุณสองคนเชิญ
รอบนี้อุ่นใจขึ้น
อุ่นใจขึ้นใช่ไหม
อะไรที่มันเขาเรียกว่าอะไรใช้ความคิดสร้างสรรค์นะมีพี่ผมอยู่แล้วจะอุ่นใจ
เออ
มันจะอุ่นใจ
<laughs> โอ้
ตอนอยู่คนเดียวผมแบบ อ่ะดูกัน
อ่า
มาดูกัน
จบ
แล้วตอนมากับคู่ล่ะตอนมากับคู่
นี่แหละค่อยๆอุ่นใจหน่อยละเริ่ม
เนี่ย อ่ะค่อยอุ่นใจใช่ไหมให้เขาคิด
เอออ่ะได้นะ
โอเค
อันนี้ใช้ได้เหรอ
อ่า
โอเค
แต่ว่าเราอยากให้ทั้งสองคนแบบอวยพรให้ทุกคนหน่อยว่าเออได้มาดูหนังกับเราวันนี้ขอให้สนุกนะอะไรแบบนี้ก่อนที่จะพาทั้งสองคนไปดูหนังด้วยกัน
นิ่งเลย
ก็ขอให้สนุกแล้วกันครับทุกคน
อ่า
เพราะว่า ความพิเศษมันอยู่ที่ ได้ดูด้วยกัน
กับใครกับใคร
กับผมไงกับเราทั้งคู่อะไรเงี้ย
เอ้ย
ใช่ไหมล่ะ จริงเปล่า ไม่คือคะแนนเขามาดีอยู่แล้วหนังเรื่องเนี้ยคือยังไงมันการันตีความสนุกอยู่แล้วแต่ว่าจะสนุกกว่าเพราะว่าเราได้ดูด้วยกันหรือเปล่า
อ่า อืม
นี่
คุณถามแฟนคลับหรือคุณถาม
ผมมันมีความสุขอยู่แล้วเพราะว่า
อ๋อ
มันดูหนังทีไรนอกจากได้ดูกับแฟนๆแล้วผมได้ป๊อปคอร์นฟรีด้วย ผม happy มาก
เขา เขาชอบกินจริงๆนะ
ในทุกๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมพี่วอล่ะคะวันนี้เป็นไงบ้างที่แบบได้มาดูหนังอีกครั้งหนึ่งกับ
รู้สึกดีใจที่ได้ดูกับทุกคนแล้วก็คือจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยากดู มาตั้งนานแล้วที่บอกตั้งแต่รอบกาล่าแล้วไม่ได้ดูก็มาอดทนดูรอบนี้เลยครับก็รู้สึกว่ามันเป็นแนวแบบใหม่เลยนะปกติเนี่ย
อืม
Predator เนี่ยเขาจะให้ดูมุมมองของคนที่โดนไล่ล่าเป็นหลักแต่เนี้ยเป็นมุมมองที่ถ่ายทอดมาผ่าน
ใช่ใช่
Predator เลยครับเรายังไม่เคยเห็นเลยว่าที่มาที่ไปหรือรายละเอียดเขามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมก็อยากดูเหมือนกันเพราะว่าผมก็เป็น
อ่า อ่า อยากดูใช่ไหม
เป็นแฟนแบบจักรวาลเนี่ยอย่างเอเลียน Predator อะไรเงี้ยผมก็ดูแล้วก็ไม่รู้นะว่าเขาจะขยายจักรวาลไปถึงไหนอะ
อ่า ไปรูปแบบไหน
ใช่ใช่ในรูปแบบไหนมันอาจจะเชื่อมโยงถึงภาคที่ไปเจอกับคู่ปรับเขาเอเลี่ยนหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแบบมีหลายชนเผ่าหรือเปล่าที่เป็นมีหลายสายพันธุ์ของ
หรือเปล่า อ่า
Predator ครับก็น่าสนใจมาก
ต้องแอบ spoil ทุกคนเลยว่าภาคนี้สนุกมากแต่สำหรับใครนะคะน้องหมูยอที่แบบเฮ้ยไม่เคยดูภาคที่แล้วเลยมาดูครั้งเนี้ยครั้งแรกกับทั้งสองคนไม่ต้องห่วงเราไม่ได้ relate ขนาดนั้นจนดูไม่รู้เรื่อง
ๆใช่ ครับ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
นะคะ ใช่ใช่
เรื่องห่วง
ไม่ต้องห่วงผมเลย
ผมก็ครั้งแรกเหมือนกันไม่ต้องห่วง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราให้ทั้งสองคนคิดท่าที่จะพาด้อมหมูยอไปดูหนังเรื่อง Predator Badlands กันโอเคไหม
เอ อ
อีกรอบที่แล้วคุณทำไงนะขออีกที rerun ให้หน่อยหนึ่งสองสาม
ไปดูกัน
รอบนี้คุณบอกว่าสร้างสรรค์กว่าเดิมคุณจะทำคู่กันหรือว่าคุณจะแยกกันเอาแบบแข่งกันไปเลย
ไม่แข่งไม่แข่ง ไม่แข่งไม่แข่ง
อ่ะไปดูกันมามาพร้อมกัน
เอาคำนี้เหรอโอ้ยคิดให้หน่อยอะไร
โอเค
เฮ้ย
ใหม่ๆเอาอะไรใหม่ๆ
เอาอะไรใหม่
กดดันแล้วทีนี้กดดัน
ไปดูกัน
อันนี้อะไรครับล่าท้าผีหรือเปล่า
อ่ะ
เอางี้เหรอเอาได้
ๆเนี่ยนะไม่ได้ชื่อวอก็เหนื่อยหน่อยนะ
เอ้ยทำไมผมเห็น
เขาทำตามทุกอย่างเลย
คือเขาบอกว่าดูใต้หว่างขาเนี่ยคือเห็นใช่ป่ะ
ใช่ เห็นอะไรครับ
เห็นนะ
ไม่ต้องหวัดหาก็เห็นเขาคือคน
อ๋อ มา
มา
สามสี่ไปดูกัน
ไปดู
โอเคขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ